เรียม มาไหว้ศพแม่ของเจ้าร่วมกับพี่เถอะ
มันจะลบหน้ากันมากแล้วมั้งเว้ยไอ้ขวัญ
ไอ้เลิน มึงจ้องจะกินเลือดกินเนื้อกูซะจริงจ้ะ
ก็มึงทำอย่างเงี้ยใครดูได้มั่งวะบนเรือนของกูก็เท่าว่ามึงลบลายกูถึงในถ้ำไม่ใช่หรือเปล่า
ช่างมันเถอะเริงเมื่อเขาจะดีเราก็ชาตินักเลงลองปล่อยเขา
เรียม เจ้า ฟัง น้อฟัง เมื่อน้ำขึ้นเต็มฝั่งฝั่งอยู่เคียงน้ำ เหมือนน้ำคำที่พรำพรำอยู่เคียงน้อง
เขาว่าปลานั้นเหมือนชายเจิง ไหลเมื่อน้ำใหม่หลาก
ที่ผิด กว่าปลาทั้งพอง คุณคนคลองก็ยังปองน้ำเก่า น้ำใหม่ไหลเข้า น้ำเก่าก็คงเดิม นักเรียม เจ้า ฟัง แล้วจำ เรียม เจ้า จำ สามเสริม หากใจเรียมรวมใจ สองใจเพิ่ม หัวใจเดิมพี่จะเติมขึ้นเต็มอก ตลอดคลองขึ้นลง เวียนว่าย ไม่รู้ไหน พี่จะไหวพี่จะโวก แฝงฝั่งบางอ้อคอกก แต่แฝงโรค เพียงพออก แอบเจ้า ถึงจนก็จะเฝ้า รักเก่าเจ้าอย่าลืม นะเรียม เจ้า ฟัง แล้วจำ
แม่เลียม อย่าให้พี่ตายเหมือนปลาค้างแห้งเลย เมื่อเจ้าเป็นน้ำหลากมาแล้ว ก็ขอให้พี่ได้ชุ่มชื่นสมกับที่พี่คอยน้ำเถิด
บาปกรรมเจ้าพี่ขวัญ ขึ้นมาข้างบนเถอะ นี่ก็เย็นมากแล้วฉันกลับแล้วนะ
เจ้าจะไม่เมตตาพี่เหรอ
ฉัน บอกตรงๆใจคอฉันน่ะสับสนเหลือเกิน พี่ขวัญก็รู้ว่าฉันถูกพ่อขายคนในทองคำ
พี่จะวอนพ่อของพี่ให้ขายนาไถ่ตัวเจ้าคืน
ในแม่คงไม่ยอมหรอกจ้ะ
มันอยู่ที่ตัวเจ้าหรอกเลียม ถ้าเจ้าสมัครใจอยู่ที่นี่ พี่รับรองว่าใครจะมาขืนใจเจ้าไปจากที่นี่ไม่ได้ พี่ยอมขาดใจขาน้ำขาทุ่งพระเจ้าได้จริงๆบอกมาสิเลียม ว่าเจ้าสมัครใจอยู่ที่นี่
ฉัน
บอกพี่สิว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่
ไว้พรุ่งนี้เถอะจ้ะ พรุ่งนี้เที่ยงตรง ฉันจะไปพบกับพี่ขวัญที่ศาลเจ้าพ่อ แล้วฉันจะบอก
เจ้าจะบอกให้พี่รู้ว่า เจ้าสมัครใจจะอยู่กับไอ้ขวัญที่ทุ่งบางกะปิ หรือจะกลับไปเป็นอื่นที่บางกอกนั่นเหรอ
จ้ะ
พรุ่งนี้เที่ยงตรง พี่จะไปคอยพบที่ศาลเจ้าพ่อไทร
บทนี้ลูกท่องให้ได้นะ
โธ่พ่อ ทำไมได้เคี่ยวเข็ญให้ฉันบวชซะจริง
อายุเจ้ากำลังเข้าเบญจเพส บวชสะเดาะเคราะห์ท่านเถอะลูก ท่านพระครูท่านก็ให้เลิกบวชมาแล้ว ขึ้น6 ค่ำเดือนหน้า หรือจะบวชสักปลืนนี่ก็ได้
ฉันยังไม่อยากบวชนะ
หมู่นี่แกหน้าดำผิดสังเกต โบราณว่าคนหน้าดำน่ะกำลังมีเคราะห์
ไม่จริงอะ ฉันกำลังจะโชคดีไม่ว่า